น้ำเสีย หมายถึงน้ำหรือของเหลวที่มีสิ่งเจือปนต่างๆ เช่น สารอินทรีย์ สารแขวนลอย น้ำมัน ไขมัน โลหะหนักต่างๆ เป็นต้น มีในปริมาณที่สูงจนไม่เป็นที่ต้องการ และเป็นที่น่ารังเกียจของคนทั่วไป อีกทั้งยังก่อให้เกิดผลเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ลักษณะของน้ำเสียแบ่งได้เป็น 3 ลักษณะ คือ ลักษณะทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็น ของแข็ง กลิ่น สี อุณหภูมิ ความขุ่น ลักษณะทางเคมี คือ ค่าความเป็นกรดด่าง สารอินทรีย์ สารอนินทรีย์ โลหะหนักและสารพิษ และลักษณะทางชีวภาพ ได้แก่ แบคทีเรีย รา สาหร่าย ไวรัส โปรโตซัว แหล่งกำเนิดของน้ำเสียมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ คือ 1. น้ำเสียจากชุมชน เกิดจากกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของคนในชุมชน เช่น น้ำเสียที่เกิดจากการประกอบอาหารและการชำระล้างสิ่งสกปรก 2. น้ำเสียจากอุตสาหกรรม เกิดจากกระบวนการผลิตของโรงงานอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำล้างในกระบวนการผลิตต่างๆ ซึ่งน้ำเสียจากอุตสาหกรรมบางแห่งอาจมีการปนเปื้อนโลหะหนัก และ 3. น้ำเสียจากเกษตรกรรม เกิดจากกิจกรรมทางการเกษตร เช่น น้ำเสียจากการล้างคอกสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นคอกหมู คอกวัว หรือน้ำเสียจากฟาร์มเลี้ยงกุ้ง โดยน้ำเสียจากเกษตรกรรมส่วนใหญ่จะมีการปนเปื้อนของสารเคมี ยาฆ่าแมลง หรือปุ๋ย ระบบรวบรวมน้ำเสียนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ระบบค่ะ คือ ระบบท่อแยกหรือ separated system เป็นระบบแยกท่อระบายน้ำฝน และท่อระบายน้ำเสียออกจากกัน โดยที่น้ำฝนนะคะจะถูกระบายลงสู่แหล่งน้ำหรือทะเล และน้ำเสียนะคะจะถูกนำเข้าระบบบำบัดน้ำเสียต่อไปค่ะ ระบบท่อรวมหรือ Combined System นะคะ เป็นระบบที่ใช้ท่อระบายน้ำฝนและท่อระบายน้ำเสียร่วมกัน เพื่อรวบรวมน้ำเสียไปยังระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ การบำบัดน้ำเสียเป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำเสียให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม พอที่จะสามารถนำกลับมาใช้ได้ โดยไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ เช่น กลิ่นของน้ำเสียหรือสีที่เป็นที่น่ารังเกียจ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมลพิษทางน้ำค่ะ ขั้นตอนในการบำบัดน้ำเสียนะคะ ประกอบไปด้วย การบำบัดน้ำเสียขั้นต้น การบำบัดน้ำเสียขั้นที่ 2 การบำบัดน้ำเสียขั้นที่ 3 และการบำบัดน้ำเสียขั้นสูงค่ะ การบำบัดน้ำเสียขั้นต้นนะคะ เป็นวิธีการแยกเศษขยะหรือของแข็งขนาดใหญ่ที่ไม่ละลายน้ำออกจากน้ำเสีย เช่น กระดาษ พลาสติก กระป๋อง กรวด ทราย เป็นต้นค่ะ โดยจะใช้วิธีการทางกายภาพนะคะ ได้แก่ ตะแกรง ถังดักกรวดทราย ถังตกตะกอน และบ่อดักไขมันค่ะ ตัวอย่างวิธีการบำบัดน้ำเสียขั้นต้นนะคะ คือ ตะแกรงหรือ screening จะทำหน้าที่ดักจับเศษวัตถุของแข็งขนาดใหญ่ออกจากน้ำเสียค่ะ และถังตกตะกอนนะคะ หรือ sedimentation tank จะทำหน้าที่แยกของแข็งที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำออกจากน้ำเสีย โดยอาศัยแรงดึงดูดของโลกค่ะ
การบำบัดน้ำเสียขั้นที่สอง Secondary treatment เป็นการบำบัดน้ำเสียโดยการกำจัดสารอินทรีย์และสารแขวนลอยออกจากน้ำเสีย ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกระบวนการคือ 1. กระบวนการทางชีวภาพ และ 2. กระบวนการทางเคมี กระบวนการทางชีวภาพ เป็นวิธีการบำบัดน้ำเสียโดยใช้จุลินทรีย์ เช่น แบคทีเรีย โปรโตซัว สาหร่าย รา และโรติเฟอร์ เพื่อย่อยสลายสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำเสีย โดยแบ่งออกเป็นสองกระบวนการ 1. กระบวนการแบบใช้ออกซิเจน Aerobic process และ 2. กระบวนการแบบไม่ใช้ออกซิเจน Anaerobic process กระบวนการแบบใช้ออกซิเจน คือการที่จุลินทรีย์จะใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายสารอินทรีย์ ทำให้น้ำเสียมีสภาพดีขึ้น โดยเปลี่ยนสารอินทรีย์ให้เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ ยกตัวอย่างระบบ เช่น ระบบบำบัดน้ำเสียแบบ Activated Sludge หรือระบบ AS เป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่ใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย โดยจุลินทรีย์ในถังเติมอากาศจะใช้ออกซิเจนและสารอินทรีย์ในน้ำเสียเป็นอาหารในการเจริญเติบโตและย่อยสลายสารอินทรีย์ และตะกอนที่เกิดจากการย่อยสลายจะถูกแยกออกจากน้ำใสในถังตกตะกอน ระบบบ่อปรับเสถียร เป็นระบบบำบัดน้ำเสียที่อาศัยธรรมชาติและจุลินทรีย์ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย ซึ่งโดยทั่วไปจะประกอบด้วยบ่อหลายบ่อที่เรียงต่อกัน และในแต่ละบ่อจะมีลักษณะและหน้าที่ที่แตกต่างกันไป กระบวนการแบบไม่ใช้ออกซิเจน คือจุลินทรีย์จะย่อยสลายสารอินทรีย์โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจน ทำให้เกิดก๊าซต่างๆ เช่น ก๊าซมีเทน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ ยกตัวอย่างระบบ เช่น ระบบ UASB เป็นระบบที่ใช้จุลินทรีย์แบบไม่ใช้ออกซิเจน เพื่อย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสียและเปลี่ยนเป็นก๊าซชีวภาพ ระบบถังกรองไร้อากาศ เป็นระบบบำบัดน้ำเสียแบบไม่ใช้ออกซิเจนที่ใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์ในน้ำเสีย โดยน้ำเสียจะไหลผ่านตัวกรางหรือมีเดียที่มีจุลินทรีย์เกาะอยู่ โดยจุลินทรีย์เหล่านี้จะย่อยสลายสารอินทรีย์และเปลี่ยนสภาพเป็นก๊าซและน้ำ กระบวนการทางเคมี เป็นวิธีการบำบัดน้ำเสียที่ใช้สารเคมีเพื่อปรับสภาพและกำจัดสิ่งเจือปนในน้ำเสีย โดยมี 2 วิธีหลักๆ คือ 1. การตกตะกอนโดยใช้สารเคมี เป็นการใช้สารเคมีเพื่อเปลี่ยนสารปนเปื้อนที่ละลายในน้ำให้กลายเป็นตะกอน เพื่อที่จะสามารถแยกออกจากน้ำได้ 2. การทำให้เป็นกลาง คือการปรับค่า pH ของน้ำเสียให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสม
การบำบัดน้ำเสียขั้นที่ 3 เป็นกระบวนการบำบัดเพื่อนำสารเคมี สาหร่าย ไข่พยาธิ ตัวอ่อนสัตว์พาหะนำโรคออกจากน้ำเสียก่อนระบายสู่สิ่งแวดล้อม
ซึ่งกระบวนการที่นิยมใช้คือ การฆ่าเชื้อโรคโดยการใช้คลอรีน โอโซน หรือรังสี UV เพื่อกำจัดเชื้อโรคและจุลินทรีย์ การบำบัดน้ำเสียขั้นสูง Advanced treatment ระบบบำบัดน้ำเสียส่วนใหญ่มักไม่พบกระบวนการบำบัดนี้ เนื่องจากการบำบัดขั้นสูงเป็นกระบวนการกำจัดสารอาหารที่ยังคงเหลือค้างอยู่ในน้ำทิ้ง เช่น ไนเตรต ไนไตรท์ ฟอสเฟต สี สารแขวนลอยที่ตกตะกอนได้ยาก และอื่นๆ โดยกระบวนการบำบัดที่นิยมใช้ในการบำบัดขั้นนี้ เช่น ระบบกรองย้อนกลับ และการใช้เยื่อกรอง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอเรื่องระบบบำบัดน้ำเสีย และกลุ่มของพวกเราขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ